ตอนนั้น
เรื่องแล้วนะเราไปอาบน้ำก่อน
ฮะ
อือฮึ เดี๋ยวปิดเลยนะเดี๋ยวเสียงน้ำมันแรง
ได้
อืมระเบิด
ท่านผู้ชมวันนี้ผมไปต่อไป
ผ่านแล้ว
นิ่ม
อันนี้ EP 2นะครับ
แล้วพ่อพาไปตัว
ตอนนี้นะครับยังไม่จบ
เฮ้ เรามีกองทัพเยอะมาก
กวินรอก่อนได้ไหมเรากดถ่ายแล้วกวินรอก่อนได้ไหมเรากดถ่ายแล้ว ตอนนี้8 นาที
เดี๋ยว
เออเชีย เรดเทร
ไอ้ตามันจะเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ
แล้วขึ้นไปบนบ้านยังไงอ่ะให้บอกเราหน่อย
แล้วตัวตะโกน
เราใช้สกินมังกรขึ้นไป
นะ
โยนทานตะวันลงมาหน่อยได้ไหม
เรา ตะวันเยอะมากตอนนี้
เป็นคุยกันแล้วแต่ว่า
แล้วก็ติดออกไปไม่ได้
คนจะขี้มาเต็มเลย
ลงมาพบกับชีวิตตะวัน ฮะ เรามีทานตะวันเรามีทานตะวันสามหัวอยู่
อ้าวไอ้บอสสองมันลบแอดเราไปแล้วไม่ทันแล้ว
เอาแล้วมึงจะแอดมาทำไม
มันไม่รู้มันแอดเราทำไมก็ไม่รู้มันแล้วเมื่อกี้เราเชิญมันมามันก็ไม่เห็นมาเลย เดี๋ยวคอยดูนะว่ามันจะแอดใหม่
โกเเรามีทานตะวันโกเกอยู่ไหน
เฮ้ย ยิงผิดตัวแล้วยิงผิด วิรันชัยไลยิงผิดคนแล้ว ลืมวางดอก
เอาสุกยูดีเอาไปสุกยูดีสุกยูดีตะวันสามหัวเอาเอ็มหนึ่ง
เอ้ยแป๊บหนึ่งเอามาให้เราเอามาให้เราเอาสามหัวมาให้เรา
สามหัวเรา ยูดี
ขอบคุณมากว้าวขอบคุณนะเดี๋ยวไปวางหลังบ้าน
ปืนอาร์พีจี
ไม่เท้าเลย
เรารวยเราตอนนี้เรารวยแสงอาทิตย์มากเลย
เออ
โอ้ยโอ
มีกี่ทานตะวันละกูกี่
้
ทุกคนเราได้จากร้านมา
เรามีแสงอยู่
เรามี 210 ทานตะวัน
475 416 แล้ว
ไอ้ตัวใหญ่มันกำลังจะเข้าฐานเราทุกคน ไอ้ตัวใหญ่กำลังเข้าฐานเรา
เฮ้ย เออ
เดี๋ยวทำไมการสั่งซื้อเราล้มเหลว
ไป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 
แป๊บนึง
โอ้โห
มันมาฐาน มันมาฐานแล้วรอดไหม
ไม่รอด
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
ไม่รอด
โอ้โหเราเกือบจะชนะแล้วว่าเราวางข้าวโพดไม่ทันน่ะ
เอ็งเรารอดแล้ว
วางไม่ทันน่ะ
สงสัยบริษัทต้องเข้าสิงเองมั้ง
โอเคขอ ร่วมทีหน่อยแต่ว่าก็ไม่รับของจากมัน
โอ้ my god ไอ้บอสสอง add เรามาไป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 เร็วๆก่อนที่มันจะลบ add ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับ